สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับทอล์กรายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงลูกไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของว่าเมื่อลูกเริ่มป่วย คุณพ่อคุณแม่สังเกตไหมครับว่าลูกในช่วง3เดือนแรกจะไม่ค่อยป่วย ทำไมเหรอครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันจากคุณแม่ซึ่งได้ผ่านรก มาสู่ลูกนะครับทำให้เขามีภูมิคุ้มกันแข็งแรงคล้ายๆคุณพ่อคล้ายๆคุณแม่เลย นะครับแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปครับภูมิคุ้มกันนี้จะค่อยๆลดลง นะครับจะอยู่ในระดับต่ำสุดที่อายุประมาณสัก 3-6 เดือนงั้นเราจะสังเกตว่าลูกของเราเริ่มป่วยแล้วครับ ที่อายุ3เดือนป่วยเป็นอะไรได้บ้างก็มีทั้งเป็นไข้แล้วก็มีอาการในเรื่องของการติดเชื้อในระบบ ทางเดินหายใจนะครับ ลองดูนะครับลองดูจากคำถามต่างๆนะครับ ในคำถามแรกก็จะมาพูดถึงเรื่องว่า ต่อไปเลยครับ นะครับว่าลูกเป็นไข้ลูกเป็นหวัดเพราะอะไร อันนี้แหละครับภูมิคุ้มกัน จากคุณแม่ลดลงถึงระดับต่ำสุดละดังนั้นเด็กก็จะเริ่มป่วยที่อายุประมาณ3เดือนนะครับ ทีนี้ท้องเสียละเกิดจากอะไรนอกจากเรื่องมีไข้เป็นไข้หวัดแล้วก็ยังมีอาการท้องเสียได้อีก อาการท้องเสียเนี่ยแตกต่างกันนะครับ จากเหตุผลของการเป็นไข้หรือเป็นหวัดไข้หรือเป็นหวัดเกิดจากภูมิคุ้มกันจากคุณแม่ลดลงแต่ท้องเสียเกิดจาก การอมนิ้วครับ นะครับเด็กพยายามจะ ค้นหาว่าอะไรคือความสุขของเขา ก็เอานิ้วไปจิ้มที่ต่างๆก็รู้สึกไม่มีความสุขจนกระทั่งมาเจอที่ปากนี่แหละครับ นะครับมันก็วัยที่มีความสุขกับการอมนิ้ว นิ้วเขาก็ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ไปจับสิ่งของต่างๆเข้าไปนะครับแล้วก็อมเข้าไป นอกจากนิ้วเขาไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้วกระเพาะอาหารยังไม่ค่อยแข็งแรงทำลายเชื้อที่เข้าไปไม่ได้มันเด็กก็จะเริ่มมีอาการท้องเสีย ช่วงที่เด็กมีอาการท้องเสียเนี่ยนะครับหรือโรคหรือประมาณ3เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นมีการพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ๆ นะครับเขาอาจจะลุกขึ้นนั่งได้เขาอาจจะคืบคลานได้ งั้นโบราณก็เลยเรียกโรคท้องเสียเนี่ยว่าโรคยืดตัว นะครับจริงๆก็ความเข้าใจนี้ก็ไม่ได้ถูกต้องหรอกครับนะครับเขายืดตัวเพราะว่าในวัยที่ยืดตัวเนี่ย เด็กเกิดการอมนิ้วก็เลยมี ท้องเสียร่วมด้วยได้นะครับแต่หมอก็ไม่ค่อยไปขัด คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่มาถามเราหรอกว่าเนี่ยท้องเสียเพราะยืดตัวหรือเปล่านะครับหมอก็จะบอกว่าโอเคก็คงใช่ยืดตัวก็เลยอืออห่อหมกไปกับเขาด้วย นะครับ เอาละครับ นะครับทีนี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกครับ ที่เด็กจะเริ่มป่วยจาก2โรคไข้หวัดนะครับแล้วก็ท้องเสีย จากนั้นเนี่ยกระเพาะเขาก็จะเริ่มแข็งแรงที่อายุประมาณ1ปีจากนั้นเขาก็จะท้องเสียน้อยลงครับ ในขณะเดียวกันเด็กก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่จะปกป้องร่างกายตัวเองได้เขาก็จะมีสภาพแข็งแรงเท่ากับคุณพ่อคุณแม่เมื่ออายุประมาณ2ปี อันนั้นเป็นช่วงแรกของการเจ็บป่วยของเขาครับแต่ช่วงต่อไปคือช่วงนี้ครับ เด็กจะเริ่มป่วยบ่อยๆเมื่อเข้าโรงเรียน ทั้งที่เขาแข็งแรงดีทำไมล่ะครับเพราะเชื้อโรคเยอะครับเพื่อนฝูงที่อยู่ในห้องเดียวกันอยู่ในห้องแอร์ก็แน่นอนย่อมแพร่เชื้อกันไปไปมาๆนะครับทำให้แม้เด็กจะแข็งแรงไปจากบ้านแต่เมื่อไปเจอเชื้อในโรงเรียนก็อดไม่ได้ที่เขาจะป่วย นี่ก็จะเป็น พีคที่2ของการเจ็บป่วยของเด็ก สังเกตไหมครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเพราะทุกคนอยู่บ้านช่วงนี้ปิดเทอมพ่อแม่ก็ทำงานอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปรับเชื้อนอกบ้าน นั้นตอนนี้เราจะสังเกตเลยครับว่าเด็กเราแข็งแรงครับนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้ไปรับเชื้อข้างนอกนั้นโรงเรียนก็เป็นแหล่ง ที่รวบรวมเชื้อโรคนะครับรองไปจากโรงพยาบาลนะครับลองดูสิครับว่าแล้วเราเป็นโรคอะไรกันได้บ้างนะครับเห็นไหมครับมีแผลที่ปาก มีแผลที่มือมีแผลที่เท้าอันนี้ก็คือโรคมือเท้าปากครับซึ่งมักจะเกิดในเนอร์เซอรี่เกิดในโรงเรียนอนุบาล แล้วป้องกันยากครับเพราะเด็กก็เล่นกัน ป้ายขี้มูกไปกับเครื่องเล่นแล้วก็ไปจับ ของเล่นแล้วก็มาแคะจมูกก็เป็นทางติดต่อที่สำคัญที่หลีกเลี่ยงยากครับ พูดถึงมือเท้าปากก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากนะครับเพียงแต่ว่าไข้สูง แล้วก็เจ็บปากแล้วที่สำคัญแพร่ระบาดได้ง่ายดังนั้นครูก็จะตื่นเต้นตกใจมากนะครับแล้วก็จะพยายามจะทำความสะอาดของเล่นกัน แต่ผมบอกได้เลยครับว่าเด็กทุกคนครับต้องป่วยเป็นโรคมือเท้าปากสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนในอนาคตก็อาจจะมีวัคซีนในการป้องกันครับ ภาพทางด้านขวานะครับก็เป็นโรคไข้ออกผื่น นะครับซึ่ง ถ้าเกิดจากโรคหัดหรือเกิดจากอีสุกอีใส ก็สามารถที่จะป้องกันได้ นั้นเรามาดูสิครับว่าเราจะป้องกันไม่ให้เด็กป่วยได้อย่างไรบ้างลองดูนะครับเราจะป้องกันยังไงไม่ให้เด็กป่วยในช่วงเด็กเล็กนะครับมี2อย่างที่เราจะทำได้ครับ 1. ให้อาหารที่มีประโยชน์ที่สุดที่มีภูมิคุ้มกัน อะไรเหรอครับนมแม่ครับ เพราะนมแม่ช่วยให้กินนานๆนะครับก็จะสามารถป้องกันได้นะครับอันที่2ก็คือต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้ดี เพราะเรารู้ว่าเด็กไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนั้นสิ่งแวดล้อมต้องดี ตัวเด็กเองเราป้องกันโดยให้กินนมแม่บวกกับทำให้มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคนั้นก็ฉีดวัคซีนเข้าไปครับวัคซีนไหนที่ สามารถป้องกันได้โรคได้เราก็จะฉีดนะครับสำหรับสิ่งแวดล้อมเราก็จะพยายามที่จะไม่ให้เด็ก ไปโรงเรียนโดยไม่จำเป็นนะครับ พาเดินห้างซึ่งจะไปรับเชื้อโรคพาไปโรงพยาบาล นะครับจัดการ2อย่างทำให้เด็กแข็งแรงจัดการสิ่งแวดล้อมให้ดี ในช่วงที่2จะเป็นช่วงที่เข้าไปโรงเรียนแล้วเป็นช่วงที่ร่างกายแข็งแรงแล้วครับนะครับแต่ว่า สิ่งแวดล้อมแย่ครับ แล้วบางโรคป้องกันไม่ได้ด้วยวัคซีนมีโรคสำคัญ2โรคครับโรคแรกคือ มือเท้าปากไงครับซึ่งยังไม่มีวัคซีนเป็นไปเถอะครับ1รอบนะครับ โรคที่2คือการติดเชื้อ RSV วัคซีนกำลังคิดค้นครับในอนาคตอันใกล้ปี2ปีอาจจะมีข่าวดีที่เราสามารถป้องกัน RSV ได้นะครับแต่ก็มีอีกหลายโรคครับที่ป้องกันได้ครับด้วยวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไงครับเป็นหนึ่งในนั้นที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้ลูกฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปี ถ้าอายุต่ำกว่า3ปี รับวัคซีนฟรีครับแต่ถ้าอายุมากกว่านั้นเสียตังค์เองครับนะครับฉีดทุกปีหมอว่าอย่างน้อยก็จะได้ป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่หรือผ่อนหนักเป็นเบา อีสุกอีใสเป็นอีกโรคหนึ่งครับนะครับที่หมอค่อนข้างจะเชียร์ให้ฉีดเพราะว่าถ้าเป็นอีสุกอีใสในโรงเรียนโอ้โหมันจะเกิดการแพร่ระบาดกันใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นในวัยเด็กทำร่างกายให้เด็กแข็งแรงด้วยอาหารและวัคซีน ในวัยโตจัดการสิ่งแวดล้อมให้ดีแล้วป้องกันโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนครับ หวังว่าน้องๆทุกคนจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับครับไปโรงเรียนก็จะต้องป่วย บ่อยขึ้นนะครับ กรกฎานี้ถ้ารัฐบาลยอมให้เปิด โรงเรียนและให้เด็กไปโรงเรียนได้ก็รับรองเลยครับว่าเด็กก็จะป่วยมากขึ้นแล้วเมื่อไหร่จะหายครับป.1 ครับ หมอจะพูดเสมอว่าอนุบาล3ป.1 เด็กจะไม่ค่อยป่วยอีกเพราะว่าคุ้นเคยแล้วครับกับเชื้อต่างๆฉะนั้นพอถึงช่วงนั้นเขาก็จะแข็งแรงได้เท่าผู้ใหญ่และจะป่วยปีละครั้ง2ครั้งเท่านั้นเองครับ นะครับก็ถ้ามี อะไรจะถามเกี่ยวกับ การเจ็บป่วยของลูกนะครับก็สามารถพิมพ์ข้อความไว้ ได้เลยนะครับและหมอจะไปตอบให้ครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆปลอดภัยจากโรคต่างๆครับโดยเฉพาะโควิดโรคที่เรากลัวแล้วเรากำลัง มองหาวัคซีน ซึ่งคงใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีครับ กว่าเราจะมีวัคซีนและเอาชนะโรคนี้ได้ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ